แล้วก็ร่วมด้วยกับหลวงปู่จ้อนะคะ
บ ครับ
ค่ะ มีปลาส้มมาด้วยนะคะปลาส้มวัดผาแซ่บเวอร์
โอ้แซ่บเวอร์
ฉันกับอ่ากินกับปลาร้าบองไม่หวา
ครับผมปลาร้าบองแม่หวา
ก๋วยเตี๋ยวน่องใหญ่ๆค่ะน่องใหญ่ๆซูมไปน่อง้ใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ โอ้ซุปน่องใหญ่ๆ
ซูมไปน่องใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้ผมชอบตรงนี้แหละ
<laughs>
เนี่ยของมันใหญ่จริงๆอะเนี่ย
ใหญ่ค่ะไม่ใหญ่ไม่ทำนะคะ
เล็กๆไม่ทำค่ะ
เล็กๆไม่ทำทำได้นะครับอย่าลืมอ่าทางเครื่องเสียงเด้อ
จ้าเครื่องเสียงนี่ติดตามเพจประจำค่ะดูทุกวันค่ะมีงานบุญที่ไหน
พระพระ พระอยู่เครื่องเสียงหลายหลายรูป
ให้เด็กๆมาเอาเลยนะคะ
ไม่มีเด็กครับ <laughs> มีแต่พระนั่งอยู่
ไม่มีปัญหาค่ะไม่มีปัญหานูนค่ะไปชมยายคุณยายอันนี้คุณยายหวาค่ะมาเองค่ะคุณแม่เกสร้คุณแม่สีคุณน้าน้อยค่ะ
ครับ ครับ ไหนครับโอ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
ไอ้กลุ่มแม่ครัวผาพยอมค่ะยิ้มง่ายไหว้สวยค่ะ
โอ้โมทนาบุญนะครับโอ้โหนี่นี่ เราไปทุกงานฮะ
ใช
ไป่ทุกงานที่
ไปทุกงานก็จะได้
หลวงพ่อพาไป
อ่าจะได้ทานทุกงานนะครับนี่นี่ครับ
ให้แซ่บๆเลยค่ะ
ถ้าทำไม่แซ่บไม่ผ่านค่ะต้องทำ
ไม่แซ่บไม่ทานนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านไหนที่ยังไม่มาที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็ส่งกำลังใจมา
เชิญนะคะเชิญมาทำบุญที่วัด
<laughs> เดี๋ยวเจอกันงานหน้านะครับ
เขาจอมทองค่ะ
พิกัดนะคะเขาจอมทองค่ะวันนี้นะคะทั้งวันเลยค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวน่องใหญ่ๆค่ะ
อืมครับ โอ้ อนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุ
เช่นกันค่ะ
ขอบังหน่อย
เอาบางหน่อยเครื่องเครื่องหลายแสนค่ะ
พูดหลายแสน ครับผม
คนป่วยหายดีหรือยังคะคนป่วยหายดีหรือยังตกรถ
ต้นป่วยตกรถวันนี้ขึ้นไปอ่า ทำกล้องอยู่บนนู้นแล้วครับ
อ๋อเมื่อวันแรกได้ต้มข้าวต้มให้อยู่นะคะ
ใจสู้ใจสู้ อ๋อ
ยังอยู่ต้มข้าวต้มให้นะคะวันแรก
นี่นี่คนดูแล
เป็นกำลังใจให้นะคะหายไวๆนะคะทีมงาน
ครับผม
ทีมงานสายบุญค่ะ
ครับทีมงานสายบุญดูดูทีมงานสายบุญเขาได้เขาได้อะไรเขาได้อะไรไอ้
สวยทุกคน สวยทุกคน
นี่นี่แล้วซูมให้ดูแม่เปิดมือโอ้นี่นี่นี่ทีมงานสายบุญ
ค่ะ
ดู
เจ๊ก็มีหนุน
คนคนถ่ายยังไม่ได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
สายบุญ ยังได้อันเล็กเลย
อ๋ออันอันเล็กก็บุญเหมือนกันครับอันเล็กก็บุญเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรค่ะถ้ามา ในหน่วยงานสายบุญเดี๋ยวก็ได้
นี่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 เดี๋ยวนี่ อันนี้ต้องต้องขอพิเศษแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ขอพิเศษแล้วมั้งนะครับ
จ้าขอบพระคุณค่ะ
ครับโมทนาบุญสาธุครับนี่เห็นไหม
ผักสดๆค่ะ
เรามี เราเรามีพรีเซนเตอร์เรามีพรีเซนเตอร์โอ้โห
ค่ะ
งานนี้วันนี้พรีเซนเตอร์ได้เต็มที่
เต็มที่เลยค่ะ
พรีเซนเตอร์ได้เต็มที่
สู้ๆค่ะสายบุญ
ไปเที่ยววัดผาพยอมนะคะพระใหญ่ใกล้เสร็จแล้วค่ะช่วงนี้หมอกำลังลงสวยด้วยนะคะ
อืม ครับครับนี่โฆษณาได้เลยครับโอ้โหวัดกูแม่
หน้าผาเรามีรอยพระพุทธบาทนะคะไปเที่ยวได้เลยค่ะ
อืม
ไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอร่อยอร่อยค่ะ
อ่าเห็นไหม
วัดผาพยอมค่ะ
สายกินเชิญนะครับสายกิน
สายบุญ
สายบุญ
สาย
ค่ะ
ค่ะเชิญทุกคนนะคะ
บุญ นะครับกินฟรีได้บุญด้วยเนาะได้ไปทำบุญ
จ้ากินฟรีอิ่มท้องอิ่มบุญค่ะ
ยิ้มสิคะยิ้มสิคะเห็นกล้องต้องยิ้มค่ะ
นี่ กล้องถ่ายทอดสดครับถ่ายทอดสด นะครับสวัสดีครับคุณแม่นะครับ ถ่ายทอดสด ครับ เนี่ยครับอ่ากำลัง กำลังเตรียมอาหารนะครับ กำลังเตรียมอาหาร นี่อันนี้อันนี้ใครเนี่ยโรงทานป้าเก้า สวัสดีครับแหมถ่ายทอดสดอยู่กับป้าเก้า นะครับ อันนี้โรงทานของวัดหรือยังไงครับป้า ครัวกลางอ๋ออันนี้เขาครัวกลางตลอดอยู่แล้วพี่ก้าวพี่ก้าวเนาะ <laughs> เนี่ยคนบุญใหญ่คนบุญใหญ่เนาะ นี่เตรียมเตรียม ข้าวไปใส่บาตรนะครับเตรียมข้าวใส่บาตรสวัสดีครับนี่นี่นี่ ของเด็ดของเด็ด กินส้มตำมาเผ็ดเผ็ด นะส้มตำเผ็ดเผ็ด เจอข้าวโพดหวานหวานโอ้โหหายเผ็ดทันที นะครับหายเผ็ดทันที นี่ครับโอ้โมทนาบุญครับผม นี่นี่นี่ต้มละอ่านี่กำลังแกะสดสดแกะสดสด
สดๆเลย
โอ้ดูเม็ดเลียงหืม
อ้าวเม็ดเล็กสวยๆเลย
ครับ
เม็ดเรียงสวยๆเลย
ครับนี่ดู กำลังเตรียมอาหาร
นู้เราก็ไปไปทางไหน
โหน่ากินนะครับเนี่ยสดสดเลยนะครับไม่ได้สดอันนั้นต้มเสร็จ
จ้าสุกแล้วค่ะต้มน้ำ
สวัสดีครับ อันนี้คือกำลังป๋ากำลังเจียวไข่ <laughs> ตีไข่เจียวนะครับเอาขึ้นถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เนี่ยครับเป็นคือผู้อยู่เบื้องหลังของของงานนะครับ จะเป็นโรงทานโรงครัวกลางนะครับครัวกลางของวัด ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตีสามแล้วค่ะตีสามแล้วค่ะ
นี่ตีสามใช่ไหม
ใช่ค่ะตีสามค่ะ
อ๋อ สู้ๆครับสวัสดีครับอันนี้ทำอะไรครับนี่ทำอะไร
หมูไส้หมูค่ะ
ไส้หมูนี่กำลังกำลังแบบแบบบีบี้บี้บี้บดบดบดแล้วก็เอาไป ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นะครับน่าอร่อยไหม
อร่อย
อันนี้เขาเรียกว่าอ่ะอาหาร handmade <laughs> อาหาร handmade นะครับทำด้วยมืออร่อยด้วยมือ ครับนี่อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับเนี่ย ครับ ดูทำนะครับ
ตีสามยังไม่เสร็จเลย
สามัคคี ทำตั้งแต่ตีสาม ยังไม่เสร็จ นี่นะถ้า ถ้าใจไม่ได้จริงๆยืนไม่ได้นะครับตั้งแต่ตีสามเนี่ย ครับสวัสดีครับคุณแม่เตรียมเตรียมข้าวใส่บาตร ครับสวัสดีครับ
ยังไม่แล้วเหลือตั้งหลาย
ครับโมทนาบุญด้วยนะครับผม อันนี้ถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสดไปเปิดดูได้ในเพจนะครับ เดี๋ยวเราลุยลงทานกันวันนี้ นี่นะครับ นี่ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้นี่ทำอะไรครับแม่
กัน
โอ้นี่นี่นี่ กำลังปั้น นะใครยังไม่เคยเห็นการทำขนมสาคูนะครับนี่นี่นี่ นะครับ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้คือไส้ใช่ไหมครับนี่ ไส้สาคูอันนี้ไส้อะไรครับ
อันนี้ต้องถามคนที่เขา
<laughs> ต้องถามข้างหลังใช่ไหม
นี่เราเป็นพนักงานปั้น
เออพนักงานปั้นโอ้ พนักงานปั้นก็โมทนาบุญด้วยนะครับ ครับ นี่ เดี๋ยวก็เอาไปนึ่งนะครับสาคูมันก็จะออกมาใสๆ นะครับนี่วิธีการทำนะครับ หลายอย่าง อันนี้ข้าวเตรียมใส่บาตร ครับสวัสดีครับ อันนี้เตรียมใส่บาตร โอ้ ดูดูดูนี่ครับรุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไป นะครับอยู่ในร่มการพักร่มพระพุทธศาสนานะครับสืบสานได้ ครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับอนุโมทนาบุญด้วย
พระเจ้าเพิ่นอยู่นู่นจ้ะ
บ่ เออครัวกลางเลยครับครัวใหญ่นู่น วันนี้โรงทานเราไม่เยอะนะครับโรงทานเราไม่เยอะ นะครับ แต่ก็ แน่นด้วย นี่นะข้าวโพดนี่สุดยอดจริงๆข้าวโพดกินเผ็ดๆมากินข้าวโพดหวานๆ นะครับเดี๋ยวก็หายเผ็ด
หวานจะหายเผ็ดเลย
ครับ หายเผ็ดทันทีผมลองแล้วเมื่อวาน <laughs> กินเผ็ดเผ็ด โอ้ครับโมทนาบุญครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อ
ราช
นะครับ นี่ฝนจะปล่อยๆนะครับก็ญาติธรรมก็กำลังหาที่เพื่อจะใส่บาตร
ท่านได้เล่าให้ฟังว่า
เราเดินสัมภาษณ์ต่อ
การก่อสร้างเรื่องสร้างวัดวา
นี่ครับญาติธรรม
เป็นไปด้วยความ
ครับมารอใส่บาตรสวัสดีครับ
ของ
อันนี้มารอใส่บาตรนะครับ
นี้หมายความว่า
รอใส่บาตรโอ้
ทอง
มาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่นะครับความศรัทธา
ที่พระเ
เมื่อวานก่อนมาก่อนผมอีก
ภูเขา
เออครับมุตราบุญครับสวัสดีครับ
ไป
นี่ครับพระญาติธรรมมารอใส่บาตรครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ในครั้งที่องค์หลวงปู่
นะครับ
ท่านมานิเทศ
นี่ครับ
กับองค์ปู่จารย์ไม่ว่าจะเป็นท่านพระอาจารย์ถนอม
ครับสวัสดีครับอันนี้
อาจารย์วีอาจารย์สมปอง
อ่าสวัสดีคร
พร้อมัด้วยพระเถระ
บ นี่ครับอันนี้คือ
ภาค เชียงท่านได้เล่า
คุณพ่อนะครับคุณพ่อที่มากับ
องค์หลวงปู่ได้พาครูบาอาจารย์อย่างเช่นอาจารย์ถนอมอาจารย์ทวี
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ คนขับรถ รอใส่บาตร
อาจารย์สมปองรวมถึงพระเถระอีกจำนวนมาก ได้เดินขึ้นทางบนภูเขายอดเขาจอมทอง
อันนี้คนรอใส่บาตรกันนะครับ
เพื่อที่จะไปหาสถานที่
วันนี้ฝนปล่อยๆ
หลีกเล้นในการภาวนา
ปล่อยๆ ครับสวัสดีคร
เมื่อัภาวนาไป
บ สวัสดีครับถ่ายทอดสดนะครับออกทางเพจวัดนะครับ
จนถึงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาได้
วัดเพจเพียรทองอดิโอให้รอใส่บาตรเลยครับ
ก็มีแสงประกาย ปรากฏขึ้นที่ภูเขาจอมทอง
ครับโมทนาบุญด้วยนะครับ
เมื่อแสงนั้นปรากฏขึ้นองค์หลวงปู่พร้อมด้วย
ครับ นี่ครับ ญาติธรรมมารอใส่บาตร
องค์อาจารย์ก็พากันลงจากภูเขาจอมทองนี้
อ้าวสวัสดีครับผม อันนี้ พนักงานขับรถหลวงตา
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือห้าทุ่มบ้านเรา
<laughs> ครับไปไหนเห็นกันทุกงานนะครับนี่รอใส่บาตรครับ
พาครูบาอาจารย์มีอาจารย์ทวีอาจารย์ถนอมและอาจารย์สมปองอาจารย์มานะพร้อมด้วัยพระอีกจำนวนเก้ารูป
ครับสวัสดีคร บ สวัสดีครับอันนี้
เพื่อที่จะเดินทางไปรับฉันภัตตาหารเช้าที่จังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม ถ่ายทอดสดเลยครับ อันนี้รอใส่บาตรใช่ไหมฮะ
เป็นไปด้วยความยากลำบากได้นั่งรถแล้วก็พูดภาษาบ้านเราคือนั่งรถอีแตนไป
ครับ รอใส่บาตรนี่นะ มานั่งรออากาศเย็นดีเนาะ
ด้วยความทุรนทุราย นี่คือความยากลำบากของการ
<laughs> ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สร้างวัดขององค์หลวงปู่จนมีวัดเขาจอมทอง
ครับสาธุครับ แม่เดี๋ยวผมไปทั้งคุณต้อแบบนี้หมดแล้ว
มาถึงปัจจุบันนี้ และก็มีบ่อน้ำ
อ่าหมดแล้วทีนี้ เพราะฝน
ที่องค์ท่านได้ใช้สอยในครั้งก่อน
ปล่อยๆดูกำลังตั้งแถวเดี๋ยวผมจะพาไปดู
ในการที่ส่งน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปดูเอ่อรอตั้งแถวนะครับเดี๋ยวตั้งแถวใส่บาตรกัน
ผู้ที่เป็นพระอุปถากก็ เอาน้ำ หาบขึ้นไปต้มในองค์หลวงปู่ได้สงตลอดถึงการสร้าง
นี่ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็เตรียมตัว
ล้อมรั้วเขตพื้นที่ที่รักษาวัดอยู่
ที่จะลงมา เดินรับบิณฑบาต
ถือว่า
นะครับ
การสร้างวัดขององค์ท่านแห่งนี้
รับมาบิณฑบาต
เป็นไปด้วยความยากลำบากในการที่มาวิเวก
ครับนี่
ดังนั้นท่านจึงตั้งวัดแห่งนี้ว่าเป็นวัด
ก็จะเห็น ญาติธรรมรอยืนรอถึงจะมีฝนลงไปปล่อยก็
เขาจอมทอง มีความเชื่อว่าในถ้ำมีพวกคอเงินเป็น
เปียกนิดเปียกนิดหน่อย แม้กระทั่งคนที่
เคยเป็นเมืองโบราณมาก่อนที่เขาเอาทรัพย์สินเงินทองมาซ่อนเอาไว้
มา มารอครับ
นี่คือความเป็นมาของวัดจอมทองเราย่อๆจนมาถึงปัจจุบันนี้
ปึ๊บ ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ขออนุโมทนากับคณะ
สวัสดีครับโอ้โหนี่ญาติธรรมรอใส่บาตร
ศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาร่วม มาทราบว่าวัดเขาจอมทองเราโดยมีท่านพระอาจารย์ยอดและพระสาขา
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
วัดป่ากุง
มารอใส่บาตรฝนตกก็ไม่กลัว
โดยมีพระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนี
โอ้นี่คุณแม่มา
พระองค์อินกตปุญโญท่านเป็นประธาน
รอนะครับ
ท่านได้มาวิเวกในพื้น